อี พี นี้นะครับขอบพระคุณคอมเมนต์จากเพื่อนๆของเราในช่องอีกเช่นเคยนะครับที่ถามเข้ามานะครับย่านสามเสนนะครับถือเป็นย่านที่เก่าแก่แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมย่านหนึ่งในกรุงเทพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยวนไทยโปรตุเกสฝรั่งเศสนะครับชาวคริสต์ชาวพุทธอยู่ในพื้นที่สามเสนด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเรียกว่าความหลากหลายเนี่ยครับเริ่มมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาแล้วนะครับในยุคของสมเด็จพระนารายณ์ในสมัยอยุธยาเนี่ยสมเด็จพระนารายณ์นะครับได้พระราชทานที่ดินนะครับให้กับบาทหลวงสามคนก็คือลุยส์ลาโนฟรองซัวปาลูแล้วก็ปีแอร์ลองแบร์เดลามอตนะครับ มาตั้งเป็นวัดนะครับหรือว่าเป็นโบสถ์คริสต์นั่นแหละในบริเวณสามเสนในปัจจุบันนะครับโบสถ์หรือวัดแห่งนั้นก็คือวัดคอนเซปชันนั่นเองและต่อมาในยุครัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งหรือว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับก็ได้มีชาวโปรตุเกสอพยพมาจากเขมรซึ่งรัชกาลที่หนึ่งก็ได้จัดสรรที่ดินบริเวณสามเสนได้อาศัยตั้งรกรากก็เลยเป็นที่มาของชื่อบ้านเขมรนั่นเองนะครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองนะครับก็คือสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับสมัยทรงผนวดนะครับก็เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดราชาธิวาสวิหารซึ่งเป็นวัดที่อยู่แถวแถวสามเสนนั่นเองนะครับรวมถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับท่านก็เคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ในขณะที่ทรงผนวดนะครับและในสมัยรัชกาลที่สามหรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้โปรดให้สร้างชุมชนชาวยวนสามเสนขึ้นนะครับอยู่บริเวณวัดส้มเกลี้ยงนะครับเพื่อให้ชาวยวนที่อพยพเข้ามาในสยามเข้ามาตั้งรกรากอยู่บริเวณนั้นนะครับก็และในบริเวณย่านนี้นะครับก็จะเป็นที่ตั้งของบ้านของบรรดาเจ้านายขุนนางในยุครัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกนะครับเล่ามาจริงๆแล้วก็ยังไม่หมดนะครับแต่ก็เห็นได้เลยว่าสามเสนเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นย่านที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์จริงๆนะครับมาถึงที่มาของชื่อสามเสนนะครับอันนี้ไม่ได้มีหลักฐานหรือข้อสรุปที่ชัดเจนนักนะครับว่าชื่อสามเสนมาจากอะไรมีเพียงแต่ ตำนานที่เล่ากันมานะครับว่าอยู่ในนิราศพระบาทของสุนทรภู่ที่บอกว่าคำว่าสามเสนนะครับเพี้ยนมาจากคำว่าสามแสนเพราะว่ามีตำนานเล่ามาว่านะครับในอดีตนะครับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ลอยน้ำมาคนเนี่ยดึงขึ้นมาไม่ไหวนะครับจนต้องใช้กำลังคนถึง สามแสน คนมาช่วยดึงพระพุทธรูปขึ้นมาบนฝั่งนะครับจนกลายเป็นชื่อย่านสามแสนและเพี้ยนมาเป็นสามเสนในที่สุดนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนอะไรนะครับเป็นเพียงแค่ตำนานและนี่ก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมสามเสนถึงถูกเรียกว่าสามเสนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ